อมยุทธหวีท่านเป็นคนที่เราชาวหูหนันหูเป่ยนับถือมากเป็นอะไรขึ้นมาก็ต้องคิดถึงท่านก่อน เราเป็นไข้ท่านก็รักษาไข้เราจนหายเรามีปัญหาท่านก็ช่วยคลี่คลายจนปัญหาของเราหายพวกเราจึงเคารพท่านที่สุดของที่สุดเลยทีเดียว ภัยแล้งติดต่อกันมาหลายปีเนี่ยภาคใต้ล่าก็เรียกเก็บภาษีเท่ากับระยะภัยแล้งจนพวกเรานี่แห้งกรอบเกรียมกันไปหมดแล้วเนี่ยท่านต้องช่วยพวกเรานะ ช่วยหน่อยนะ ช่วยเถอะข้าขอร้อง
ถ้างั้นเอาเถอะ
นะ
แล้วข้าจะเป็นตัวแทนพวกท่านไปพบสงป้าที่ภาคใต้ล่าเล่าให้เขาฟังถึงปัญหาของพวกท่าน
โอ้ขอบคุณจอมยุทธหวีเยอะเลยล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณเยอะๆ
เอาละเอาละลุกขึ้นเถอะลุกขึ้น
อ่า
เออพวกท่านกลับไปก่อนเถอะนะ อีกสองวันข้ากับชูชูจะเดินทางไปหาสงป้าเอง
อ่าเอาเราลุกลุกลุกอยู่นานแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ไปทีนั่งนานเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเออ
เอาไปเหอะ เราไปกินปลาเค็ม
พ่อ ดูแขนพ่อสิ แดงเถือกเลยอะ
เจ้าแขนข้างนี้เหมือนกับไม่ใช่แขนข้า พอปวดขึ้นมาทีไร มันเจ็บเข้าไปถึงหัวใจเลย ชาวบ้านบอกว่าข้ารักษาได้ทุกโรค แต่ข้ากลับรักษาตัวเองไม่ได้เลย
พ่อจ๊ะ เราจะไปพักใต้ล่าจริงๆเหรอ
อืม
ชัยโย เขาจะได้ออกไปดูโลกภายนอก ออกไปท่องยุทธภพ ออกไปผจญภัยสักทีนะ
นี่จะพูดอะไรอ่ะ
ก็พูดภาษาคนนะสิเย่
วันนี้ลูกสาวออกเรือนทำให้พ่อคิดถึงแม่เจ้าเป็นพิเศษเลย เจ้าเหมือนแม่ซะจริงๆ
ข้าหน้าตาเหมือนแม่มากเหรอคะ
พอเจ้าเกิดแม่เจ้าก็ตายเพราะตกเลือด หลายปีมานี้ แม้พ่อจะเคยมีผู้หญิงอื่นผ่านเข้ามา แต่ทว่าหญิงที่พ่อรักที่สุด ก็ยังคงเป็นแม่ของเจ้า
ข้านึกว่าท่านพ่อเป็นคนใจหิน รักใครไม่เป็นซะอีก
คงชื่อ เจ้ารู้ไหมว่าพ่อน่ะอยากได้อะไรมากที่สุด ไม่ใช่วรยุทธ์เลิศล้ำ ไม่ใช่ชื่อเสียงจอมปลอมว่าเป็นหนึ่งในใต้ล่า สิ่งที่พ่อต้องการที่สุดก็คือ